สาวน้อยเพชรบ้านแพง
เอิบเอิบ
อยู่ดีมีแฮงร่ำรวยเงินทอง อย่าเจ็บอย่าจนครับพี่น้องครับ ฝากงานวันที่ 10 11 รีบซื้อบัตรจองตั๋วกันเข้ามาได้เลยครับพี่น้องครับ อย่าโอเลลังเล
จบรายการแมวล่าแล้วพี่น้องเฮานะครับ เอิบ
มื้อพอกัน 1 ทุ่มตรงเป็นต้นไปครับพี่น้องครับ
บรรยากาศเบื้องหลังแมวล่าครับพี่น้อง
สวัสดีทุกคนครับ ณัฐวุฒิ จันทร์พ่อหัวหน้าแจกแจก เหมาได้ณัฐวุฒิ จันทร์พ่อรอบนี้ 50 ใบด้วย
ครับ
50 ใบ 100 ใบ นี่พี่น้องครับ วันที่ 10 11 One Night Only คืนนี้ที่บ้านแพง เห็นไหมพี่น้องครับ นี่ศิลปินรับเชิญครับ แมนมณีวัน
เดิน
พร้อมกับทีมงาน
ไปว่าสิไป
ครับ พร้อมทีมงาน
แหลมแล้วก็ให้เพิ่นอวยพร
เสี่ยวเพล
บ่มีฝ้ายผูกแขนเนาะ
ใจจำครับ พร้อมทีมงานครับ
บ่มีฝ้ายผูกแขน
พร้อมกับสุดยอดน้ำสิงห์มาจิรวัฒน์ครับ ใหม่พัชรี หงฟ้าหงสาครับ
เอาลำลาพี่น้องได้บัดนี้
รวยทุกคนสาวแม่เด็กพวกครับพ่อครับ
เพิ่งน้อย จ๊ะเอ๋ ไปขอพรอีพ่อแหลมก่อน เนาะ ซ้ำได้เมื่อ มาแล้วพี่น้อง นำก้นอีพ่อแหลมก่อนนะครับ พอดีว่า เนื่องในโอกาสวันพ่อ พ่อบ่มีฝ้ายผูกแขน ขอพรเลยได้บ่เนาะ อันนี้บ่ได้ให้ในแมวล่าว่าหั่นพ่อ ถือว่ามาขอพรในอีพ่อตรงนี้โลดเนาะ สาธุ บ่มีฝ้ายพ่อหาบ่ได้
ครับ
มันสิกายมื้อกายเว็น เดี๋ยวให้พ่อให้พรก่อน
อ้าว
ผู้พาเฮ็ดพาสร้าง ผู้พาบุกพาเบิกมา
โมวัสละ ขอพรนำพ่อแหลม เอาสาธุเด้อ ผู้มีหูแก้งตาทิพย์ สิ่งศักดิ์สิทธิ์ในสากลโลกนี้ พรใดดี พรใดเลิศ จงเป็นประเสริฐ จงประเสริฐ พรที่ประเสริฐจงเป็นของลูกโบวัชระ
สาธุ
แห้ง เป็นฮ่มโพธิ์ฮ่มไทรของพ่อของแม่
ครับ
ของลูกของเต้าต่อไปพุ้นละ
สาธุ
ต่อไปก็สิมีลูกมีเต้า
<laughs> สาธุครับพ่อ
เอา รวยรวยปัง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 กว่านี้
สาธุ ให้พ่ออยู่ดีมีแฮง สุขภาพแข็งแรง อย่าเจ็บอย่าไข้เด้อพ่อคือกันเด้อ ให้ปังๆกว่านี้พ่อก็ได้ ให้รวยๆ หมานๆ ทุกๆ เฮ็ดหยังก็ให้มีแต่แนวหมานๆ ให้เฮงปังๆคือกัน สุขภาพแข็งแรง สำคัญกับสุขภาพแล้วพ่อให้แข็งแรง อยู่เป็นกำลังใจ เป็นขวัญเป็นครูให้ลูกให้หลานต่อไปเด้อพ่อเด้อ สาธุ
ว่าโจว่าพ่อแหลมได้มาหลายๆ สิเอาตีไข่คนนี้
เอ้า
เออถ้ามาถามดินี่
วางซั่น
คือว่าเมียแล้ว
เมียจะไหนขอกระทั่งถามเจ้าอยู่นี่แหม
โอ้ยพอ
เอา
เอาสิให้จัก
พอลี่นั่งถาม
นั่นบอสว่าหันแหมว่าหันแหม
พูดเลยว่า
บอสโจว่านี่เนี่ย
เอา
บอสโจว่าอันพ่อแหลมได้ทิปหลายบาทนี่ว่าสิเอาเงินให้พ่อลี่อยู่พะนะ
โอ้มาดักทางแท้
อีหลีพ่อขอบคุณครับ
ว่าหันละ
สาธุอีพ่อแหลม
เนี่ยพ่อแหลมให้ทิปนี่
เอาโบ้ให้ว่าหันละ
ที่โบ้ให้
ให้อีพ่อให้อีพ่ออีพ่อให้ต่อ
บุญขอบคุณ
เป็นบุญเอา
เป็นบุญน้ำกันสาธุสาธุได้ต่อได้ต่อน้ำกัน
แม่นแม่น
ได้ต่อบุญน้ำกัน
เอาโบ้พักที่ไหนนี่
พักอยู่หอบ้านแพงนี่แหละครับ
นี่
เช่าหออยู่
โอ้เอาลำลำเลย
สาธุสาธุครับ ถือว่าให้อีพ่อทั้งสองคนด้วยกันนั่นแหละ <laughs> น้ำกันพอดีครับ พอดีเมื่อกี้โบบ่ได้เตรียมฝ้ายผูกแขนมาพี่น้องบ่มีฝ้ายผูกแขนก็เลยเอาใส่มือให้อีพ่อโลดถือว่าบ่ผูกก็คือเก่าแหล้วเนาะให้ถือว่าเฮาตั้งใจให้อีพ่อเพราะว่าถือว่าเพิ่นเป็นผู้หลักผู้ใหญ่อาวุโสที่สุดในวงสาวน้อยแล้วก็เป็นผู้บุกเบิกการเฮ็ด YouTube ให้ลูกให้หลานได้มีช่องทาง ให้มีแนวทางในการเฮ็ด YouTube เพื่อสร้างรายได้เพื่อเฮ็ดให้พี่น้องได้มีเฮ็ดให้พี่น้องได้รู้จักศิลปินแต่ละคนต่อๆไปนะครับ พี่น้องถือว่าอีพ่อเป็นผู้บุกเบิกตั้งแต่บ่มีคนติดตามจนมื้อนี้สาวน้อยเพชรบ้านแพงได้ก้าวมาฮอดมื้อนี้ก็ย้อนอีพ่อย้อนบอสโจย้อนทีมงานสาวน้อยเพชรบ้านแพงเฮาพาเฮ็ดพาสร้างมานะครับพี่น้องโบก็เลยถือโอกาสนี้ วันพ่อแห่งชาติ ขอพรอีพ่อแหลมนะครับบ่ได้มีที่ตั้งใจว่าสิหาฝ้ายผูกแขนบ่มีพี่น้องมันเดึกก็เลยเอาเป็นพรจากอีพ่อก็สำคัญด้วยกันเนาะพี่น้องเนาะนะครับผมบ่เป็นหยังบ่มีฝ้ายผูกแขนก็เอาเป็นพรจากอีพ่อนี่ล่ะให้ส่งให้พี่น้องนำเด้อพี่น้องเด้อถือว่าบ่เป็นตัวแทนของพี่น้องพร้อมขอพรจากอีพ่อแหลมให้พี่น้องเฮาทั้งผู้อยู่ทั้งบ้านผู้เบิ่งอยู่ทั้งบ้านให้อยู่ดีมีแฮงคือกันเด้อนะครับพี่น้องเฮาให้อยู่ดีมีแฮงสุขภาพแข็งแรงรวยๆไปนำกันปังๆไปนำกันห่างไกลโรคภัยไข้เจ็บไปนำกันเด้อพี่น้องเด้อนะครับผมถือว่าโบเป็นตัวแทนให้พี่น้องนะครับสำหรับคลิปนี้โอ้
บอกอีหยังอยู่ผู้เดียวอ่ะ
ผู้ใด
แม่น
ผู้ใดเบิ่งพี่น้องเพิ่นแน่กล่องให้ก่อน
เนี่ย
พี่น้องเอาบ้านเขาเอิ้นแน่เด้บ่ว่าหันนี่ว่าหัน
เดี๋ยว
ว่าหันบ่ได้ให้
เดี๋ยวอันอีหยังก่อนไทยว่าอีหยังก่อน
ถ้วย
อันหันกล่องใส่นี่คือ
แน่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 คล้ายๆเล่งนั่นล่ะพอดีว่าหันนั้นว่าหันเขาเจ้าพากันเอาเงินหนีบ่แล้วพี่หน้าบ่ได้ออกไปทางหน้านำหมู่
เออ
ก็เลยมาใส่มือให้พ่อว่าขอพรน้ำเพิ่นซั่นเด้มาลีขอพร
เออนั่นแหละบางครั้งเราทำเราก็ไม่ได้ออก
แม่นใช่ แต่ว่าออกอยู่ออกช่องอยู่ว่าหันนี้เพราะถือกล่องมากก็เลยคันสิทามือไหมก็ย่ามันไกลมือ
แม่น
ถือกล่องมานี่เลยก็เลยถ่ายมาพอดีนี่พอย่างไกลก็เลยเอาให้เพิ่นเลย
ที่แรกก็สิให้อยู่ในจอแต่ว่าเพิ่นอันนี้ก่อนว่าก่อนบ่ได้ให้
แม่น ก็เลยได้เทิงได้เว้าเทิงหยังมันสิสวนกันก็เลยว่าหัน
ถูกต้อง
<laughs> บอสจนหัวเอามายืนถ่ายกันสามคน
เจ้าของ
มายืนถ่ายกันอยู่สามสองคน
เห็นอยู่
พระเอกวิทย์ได้กี่คลิปแล้ววันนี้ ไม่ได้ถ่ายเลย
แต่มาครับแต่มา
เขาตอนมาเนี่ยนะ
3 ปี
ไปพักผ่อนหย่อน
ย้อนหนัง
ย่อนกายครับผม
3 ปีคลิปหนึ่ง
ปา
เอาถ่ายเอาเองบาทนี้ได้2 นาทีละ
2 นาที
โอ้ห้องช่องไอวิทย์บ่นี่
แม่น
โอ้ปาดอันนี้โอ้ให้ไอ้เกมมันจับเพิ่นถือให้มันจังแบบว่าเพิ่นมืออาชีพในการถือกล้องเพิ่นถือกล้องแบบว่า ว่าเล่นกล้องมาจังนั้นโพ
เมื่อกี้บ่ได้ว่าเล่น
เออแน่กล้องมาออกจากผนังมาจังไดจังมีคันไปลอยเฮ็ดอีหยังนี่คันไปลอยเฮ็ดแนวบ่ดีบ่ร้ายนี่พี่น้องสาวน้อยเฮ็ดบ่ได้เลยเด้เพราะว่ากล้องมีทุกมุมกล้องวงจรปิดนี่ว่าก็ว่ากล้องวงจรปิดแต่อันนี้น่ะหนักกว่าวงจรปิดอีก
หลายตัว
เพราะว่าหลายก็
เคลื่อนที่ได้เด้
แม่น
อันนี้ยอมเสียอันนี้ยอมเสียคลิปเจ้าของเฮ็ดให้
เจ้าอย่าไปหาเฮ็ดหยังอยู่นำข้างห้องน้ำเด้อกล้องหลายเด้
กล้อง
เขาเล็งไปเอ้าไอ้เขียวมาเฮ็ดอิหยังอยู่นี่ฮะ
นี่ล่ะ
ไปจูจีกับผู้บ่าว
ถ้าผู้ใดสงสัยว่าโอ้ยเข็มพาผู้สาวมาเปิดตัวบ่พี่น้องบ่ต้องสงสัยพี่น้อง
เห็น
พี่น้องเบิ่งช่องนั้นช่องนี้ถ้าเข็มมีอีหลีมาอีหลีเนี่ยมันสอดบ่ว่าโลด
เออเห็นคันบ่ต้องเปิดตัวยากเนาะ
แม่นกล้องยิ่งกว่าสับตาสับสับ
ไม่ต้องเปิดตัวยากเพราะว่าถ้าไม่ไงครับถ้ามีก็คือเห็นเลย
แม่นกล้องยิ่งกว่าตาสับปะนัด
ช่องสาวน้อยเพชรแม่งเฮาคือจังแบบมีตาวิเศษเด้ผู้ใดสิเฮ็ดแนวบ่ดีบ่ร้ายนี่ออกช่องเบิด
นี่แหละคือบอลระว่าคิดดีทำดีสิ่งดีๆจะตามมา
แม่น นี่ แน่กล้องใส่แล้วแน่
แน่เจ้าหูจักบ่แน่
แน่คืออย่าง
บ้านเขาเอิ้นแน่เด้อแน่กล้องเล่งเล่ง
โอ้แน่ฮู้จักอยู่แน่
เนี่ย
ข่อยแน่กล้องเจ้าหูจักบ่แน่ถ้าเจ้าบ่ฮู้จักข่อยให้เจ้าถ้วย
ถ้วยแล้วก็ฮู้จักเนาะ
ถ้วยกับฮู้จักเด้อถ้วย
เอามันคือขำเรื่องไปฮอดปุ่นมุกดาหารกับอุบลคือฮู้จักมันเรื่องก็บ่ฮู้จัก
ถ้วยกับฮู้จักได้ถ้วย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 
ถ้วยแปลว่าทายทายว่าอะไรเนี่ยถ้วยเบิ้ง
แน่ฮู้จัก
แน่เล่งเออเล่งเล่ง
แน่ก็แน่เร่งแน่ดีๆเร่งดีๆ
เออ แต่ว่าเราบ่จักแม่ไอ้เข็มเนี่ยแสดงว่าเราเป็นคนไทยแกเป็นคนภาคกลางเออคนไทยไง
เข็มบ่ ไปจักอีหยังกระมวลชัย
ไอ้เข็มฝากทำเจ้าจากกล้วยบ่กัน
ฮะ
เจ้าจากกล้วย
กระถือกล่องข้างๆเจ้าเนี่ยกล้วย
เว้ยเอาเนี่ย
แล้วฝากถาม
เออกันนะเด้ตัวบางไงนึง
หางานให้เจ้าของอีก
เจอบ่
เอาไปเชื่อเองมันจวนเดียวบอกให้ไปถามเขามาหางานให้
เออ
กับกล้วยตัวนี่แหม
เอาว่าหันล่ำเป็นควายในเรื่องในเล่าซื่อๆดอก
กล้วยเอ้ย
<laughs> มันแต่มันจบไปดิ
มันจบเลยกับกล้วย
เจ้ายังเว้าอยู่จ้ะ
พี่น้องข่อยคือจิบ่ได้ทายน้ำมูหรอก
เออเจ้าให้มันอันเก่าแล้วอันเก่าโหลดแล้วไป ไอ้เข็ม
วิทยานะนะถ่ายคลิป
เออ
จำเพาะมันหนาวฮะเด็ก
เรา
เดี๋ยวไอ้คลิปเจ้าคลิปมันว่าหันเจ้าโหลดแล้วไปไปเฝ้าไทย
โดดแล้วแล้ว
โอ้ติข่อยสองมือเขาไปไทยจักคลิปของเขาก็มาไทยมือนี่
ว่าไป
อีหลี
บาดนี้ถ้าเบิ่งโหลดมืออื่น
30,000
โอ้ย
บ่แม่น
อย่าง
โอ้ย
18คลิป
สาธุให้ได้ให้ได้ได้เถอะ
เออ
โอ้ยถ่ายไว้กับลงน้ำหลังกับบ่ท่านหมู่คือเก่าพี่น้องมันกับบ่เบิ่ง
เดี๋ยวเดี๋ยวถ่ายไปถ่ายไปนี่เบาต่อคล้องเลย มื้อตื่นเช้าตั้งแต่2
นี่
โมงเช้าตื่นขึ้นมาลงคลิป
ปกตินี่บ่ตื่นเลยบ่ปกตินี่เป็นคนตื่นสวยเด้นี่
บ่ตื่น เออปกติเนี่ยเข็มจะนอน7-8
เอา
โมง
เออ
ต้องตื่นมาลงคลิปแล้วจังนอนแล้วก็ตื่นมาลงคลิป
มาศูนย์แท้
<laughs> กูบ่ศูนย์แต่เด้
เอา ข่อยออกมาบ่ทันเจ้าดอกข่อยก็อาศัยเอายามมื้อแลงยามมื้อแลง
กูบ่ศูนย์แต่เด้
ยามมื้อแลงไปลงยามมื้อเช้าจังซี่
ถ่ายไว้สี่คลิปไปลงเช้า
อืม แต่ว่าคอนเทนต์เราเฮ็ดดีเราคิดคำเว้าดีเราสงสัยเราแบบว่านั่ง
ครับ
สมองเราดีสมองแบบ
เข้าฌาน
เฮ็ดตัวสอบตัวเนี่ยจริง
บ่ได้ข่อย
โอ๊ย <laughs> อิหยังเจ้าเว้าอิหยังนี่
ไปถ่ายคนแม้เวลาถ่ายนี่จะไปถ่ายกำแพง
เออ เออเออ
อีหยังก็จะว่าหยังก็
ฮะ
จะว่าข่อยตัว
บ่ได้ว่าซัวอ้าวบ่ได้ว่าเจ้าซัวอีกว่าเจ้าของอีกแล้ว
บ่มีเดะล่ะ
บ่มี
ข่อยเวลาข่อยเขาชาติข่อยกินบอดเลยนะ
กินหยังก่อน
กินบอด อื่น
ผ่านผ่านแล้วกินบอสหมายถึงว่าบอสเป็นคนที่แบบว่าพาคิดคอนเทนต์ดีๆบอสเราเราก็เลยว่าเรากินบอสเข้าไปแล้วเราจั่งคิดคอนเทนต์ดีๆคือบอส
บ่ล่ะ
ความหมายเรา
อันมื้อนั้นบ่ได้อันที่ข่อยถ่ายไปน่ะข่อยก็สิคิดไปนำว่าข่อยสิเอาหม้องไหนเฮ็ดเป็นคอนเทนต์คือจังมื้อนั้นข่อยถ่ายบูว่าชาติหน้า
ข้อยเว้าแค่
เออคนเบิ่งหลายๆเด้อ
3วิ เออข้อยเว้า3วิ
คนเบิ่งหลายๆเด้อ
เราก็ไปตั้งว่าทำไมโบ้ถึงกล้าพูดแบบนี้กับบอส
เออ
คนก็เข้ามาเบิ่งบ่มีหยังคลิปนั่น
ตัว
ภาษาเราไทยคนนั่งเบิ่งอ้อมกันอยู่สิเออ
เดี๋ยว เดี๋ยวโบ ตัวตบคนดีดี
บ่ได้ตัวเอาโบบ่อีหลีบ่
อ้าว
บ่เอาบอดว่า
ตัวตบคนดีดีนะก็หมด
โบ บ่ โบบอดว่าโบชาติหน้าโบก็ว่าชาตินี้บ่ได้ลองแม่นบ่ซั่นข้อยก็ว่า
บ่ต้มดอกต้มนิดๆ
เอาโบทำไมกล้าพูดอย่างนี้กับบอสมันเออ
เออ
ชาตินายก็บ่ได้
แม่นซั่นแหละ
อ๋อที่มาอันนี้คือที่มาของคลิปนี้แม่นบ่
หรอเออ
เอาว่าเฮาถ่ายไปนำเฮาคิด
เอาล่ำลาไปก่อนนะซะก่อนนะครับนี่นะครับ
ลำลาพี่น้องครับผมพอกันมืออื่นครับ
สักครับคลิปนี้เพราะมันหนาวนะครับผม
พอกันมืออื่นนะครับพี่น้องอยู่ดีไม่แห้งสุขสุขคนนะครับ
พ่อไป
ครับบ๊ายบาย
สวัสดีครับผมฝันดีฝันดีครับพี่น้องสวัสดีครับ
เดี๋ยว